เกษตรก้าวหน้า แหล่งน้ำเพื่อประชา นำพาสังคมมีสุข ที่นี่ เทศบาลตำบลทุ่งทอง อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ เทศบาลตำบลทุ่งทอง เดิมมีฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเขว้า จัดตั้งตามพระราชบัญญัติจัดการสุขาภิบาล มีพื้นที่ในความรับผิดชอบในขณะจัดตั้งประมาณ 61.33 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ในตำบลบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงชื่อองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเขว้า เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง และจัดตั้งเป็นเทศบาลตำบลทุ่งทอง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ประกาศเมื่อวันที่ 24 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2551 แผนที่แสดงแนวแบ่งเขตในหมู่บ้านเทศบาลตำบลทุ่งทอง มีอาณาเขตประกอบด้วย ทิศเหนือติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดง ทิศตะวันออกติดกับเทศบาลตำบลลุ่มลำชีและเทศบาลตำบลชีลอง ทิศใต้ติดกับเทศบาลตำบลลุ่มลำชี ทิศตะวันตกติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดง และเทศบาลตำบลตลาดแลง ประชากรในเขตเทศบาลตำบลทุ่งทองมีทั้งหมด 6,210 คน ประกอบด้วยประชากรเพศชาย 3,075 คน ประชากรเพศหญิง 3,135 คน และราษฎรส่วนใหญ่ประมาณร้อยละ 90% ประกอบอาชีพหลักคือทำนา การปศุสัตว์ และการบริการ ทรัพยากรธรรมชาติ พื้นที่เขตเทศบาลตำบลทุ่งทองมีคลองน้ำหลายสาย เป็นเส้นทางแม่น้ำชีไหลผ่าน เมื่อถึงฤดูฝน น้ำฝนจะมีมาก จนทำให้น้ำเอ่อล้นท่วมไร่นาของราษฎรในเขตพื้นที่ สำหรับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหลังน้ำลด เทศบาลตำบลทุ่งทองได้จ่ายขาดเงินสะสมของเทศบาลตำบลทุ่งทอง เพื่อจัดซื้อถุงยังชีพ แจกจ่ายและสนับสนุนการจัดซื้อน้ำมันเพื่อใช้ในเครื่องสูบน้ำ ลักษณะภูมิประเทศ เทศบาลตำบลทุ่งทองเป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีคลองน้ำ ลำธาร ลำห้วยที่มีขนาดใหญ่ 5 แห่ง ดังนี้ ลำห้วยคลองไผ่งาม ลำห้วยกุดเบน ลำห้วยกุดไข่นุ่น ลำห้วยหวาย และลำห้วยชีลอง และมีสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าจำนวน 4 แห่ง 1. สถานีสูบน้ำบ้านโนนหมาว้อ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนหมาว้อ หมู่ที่ 3 2. สถานีสูบน้ำบ้านหนองสมง ตั้งอยู่ที่บ้านหนองสมง หมู่ที่ 8 3. สถานีสูบน้ำบ้านโนนโก ตั้งอยู่ที่บ้านโนนโก หมู่ที่ 10 และ 4. สถานีสูบน้ำเฉลิมพระเกียรติ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแขม หมู่ที่ 16 ศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม ประชาชนส่วนใหญ่ในเขตเทศบาลตำบลทุ่งทอง ประมาณร้อยละ 99% นับถือศาสนาพุทธ และประมาณ 0.5% นับถือศาสนาคริสต์ มีวัดในเขตเทศบาลตำบลทุ่งทองจำนวน 9 แห่ง 1. วัดปรางปราสาท 2. วัดสายตะคอง 3. วัดคลองสายบัว 4. วัดสุวรรณาราม 5. วัดทองธรรมชาติ 6. วัดเกาะสามัคคี 7. วัดดอนตะไก้ 8. วัดธรรมาราม 9. วัดสามัคคีธรรม สถานภาพทางสังคม เทศบาลตำบลทุ่งทอง มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตเทศบาล จำนวน 6 แห่ง ประกอบด้วย 1. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดปรางปราสาท 2. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดคลองสายบัว 3. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสายตะคอง 4. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเกาะสามัคคีธรรม 5. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสุวรรณาราม 6. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดทองธรรมชาติ ระดับประถมศึกษา การศึกษาระดับประถมศึกษา มีโรงเรียนสังกัดสพฐ.ในพื้นที่รับผิดชอบมี 5 แห่ง ดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านกุดฉนวน 2. โรงเรียนบ้านโนนตาด 3. โรงเรียนบ้านต้อน 4. โรงเรียนบ้านคลองไผ่งาม และ 5. โรงเรียนบ้านหนองสมง ระบบบริการขั้นพื้นฐาน เทศบาลตำบลทุ่งทอง มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลจำนวน 1 แห่ง คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองไผ่งาม ตั้งอยู่ที่บ้านคลองไผ่งาม หมู่ที่ 4 อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ มีอสม.ในเขตพื้นที่จำนวน 198 คน และระบบการประปา เทศบาลตำบลทุ่งทอง ใช้น้ำประปาหมู่บ้านที่ได้รับโอนทรัพย์สินสาธารณูปโภค ระบบประปาหมู่บ้านจากสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 4 จำนวน 3 แห่ง และได้รับการจัดสรรเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ในการสร้างประปาหมู่บ้านจำนวน 3 แห่ง รวมทั้งหมด 6 แห่ง ดังนี้ แห่งที่ 1 บ้านกุดฉนวน หมู่ 7 และบ้านกุดฉนวนอุดม หมู่ 9 แห่งที่ 2 บ้านหนองสโมง หมู่ 8 แห่งที่ 3 บ้านหนองอุดม หมู่ 15 และบ้านโนนหมาว้อ หมู่ 3 แห่งที่ 4 บ้านคลองไผ่งาม หมู่ 4 แห่งที่ 5 บ้านกุดไข่นุ่น หมู่ 9 และแห่งที่ 6 บ้านหนองแขม หมู่ 16 ด้านการเมืองการบริหาร โครงสร้างอัตรากำลังในการบริหารงานเทศบาล คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลทุ่งทอง นายสมถวิล หมั่นอุตสาห นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งทอง นายประจักษ์ เหลืองจอหอ รองนายกเทศมนตรี นายวิเชียร จำเริญพล รองนายกเทศมนตรี นายสุชาติ ขำขว้าว เลขานุการนายกเทศมนตรี นายบุญโฮม ดีขว้าว ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งทอง ประกอบด้วย สมาชิกสภาทั้งหมด 12 คน โดยการเลือกตั้งแบ่งเป็น 2 เขตเลือกตั้ง มีสมาชิกสภาเทศบาลเขตละ 6 คน รวมเป็น 12 คน โดยมีนางวันธนา ปิ่นมณี เป็นประธานสภา นายสนิท หาทอง เป็นรองประธานสภา หัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วย นายสุนันท์ เทพเพชร ผู้อำนวยการกองช่าง รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลทุ่งทอง นางสาวพัชกรพันธ์ นาอ้น ผู้อำนวยการกองคลัง นางสาวสุภักดิ์ ศรีบุญเรือง หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางสาวสาริกา ยวงทอง หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นางสาวสายสุรี จิตชัย หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน และรักษาราชการแทนหัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษา นางปิยาภรณ์ ธรรมโชติ หัวหน้าฝ่ายแผนงานและงบประมาณ พันจ่าเอกสุขกาย ยวงทอง หัวหน้าฝ่ายนิติการ นายอนุชา ป้องขัน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลัง เทศบาลตำบลทุ่งทองมีงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2567 ที่ตั้งไว้อยู่ที่ 55,500,000 บาท และมีส่วนราชการภายในเทศบาลตำบลทุ่งทอง มีการแบ่งส่วนราชการภายในดังนี้ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายพัฒนาชุมชน ฝ่ายบริหารการศึกษา ฝ่ายนิติการ ฝ่ายแผนงานและงบประมาณ งานบริหารสาธารณสุข และงานตรวจสอบภายใน